กับช่วงบรรยากาศเปิดวงนั้นหน้าเวทีตรงนี้อย่างเต็มรูปแบบไปกับนักดนตรีหนุ่มหล่อสาวสวย และทีมงานแดนเซอร์สาวสวยจากเมลอนโชว์ครับผม ศูนย์รวมความบันเทิงครบรูปแบบเจ็ดหนึ่งเจ็ดหมู่หก ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง นี่คือศูนย์รวมความบันเทิงครบรูปแบบ บริหารงานโดยผู้นำทีมงานครับมือคีย์บอร์ดหนุ่มรูปหล่ออาจารย์ใหญ่วาสนาโคราช รวมโดยกับระบบเสียงทีมงานของพี่ไม้และแอนซาวทีมงานเอ็กวันและแอนซาว ควบคุมการผลิตระบบเสียงโดยมือ mix หนุ่มรูปหล่อจากทีมงานของก้องฟ้าออนทัวร์มิก และระบบแสงสีเสียงไฟตรงนี้กับทีมงาน Lighting เอ็ม โซ ขอบคุณสุดยอดบันทึกผลงานการแสดงสดณเวทีค่ำคืนวันนี้กับทีมงานของช่อง YouTube ริทปากช่อง และทีมงานก้องฟ้า แฟนเพจค่ำคืนวันนี้ความสุขด้านหน้าเวทีในคืนนี้พร้อมแล้วขอเชิญครับ นี่คือมาตรฐานการแสดงด้านหน้าเวทีและความสวยงามอย่างเต็มรูปแบบ กับช่วงบรรยากาศเปิดวงด้านหน้าเวทีกับเราวาสนาโคราชจากสังกัด เอ็ม เอ็ม Family กับโชว์จิตตลีลาความสวยงามจากทีมงานน้องดาวแดนเซอร์สาวสวยจากทีมงานเมลอนโชว์จังหวัดสระบุรีครับผม ค่ำคืนนี้กราบขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพเป็นอย่างสูง
ฝากด้วยครับค่ำคืนนี้นะครับผม สนุกสนานกันนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะฮะเพื่อนที่นั่งแล้วก็ทุกท่านครับผมช่วงเวลาของความสนุกช่วงนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับวันนี้ไม่นั่งเศร้าไม่นั่งซึมครับผม ลุกขึ้นมาสนุกสนานกันเป็นกำลังใจให้เจ้าภาพและพระวาสนาโคราชกันนะจ๊ะพี่น้อง เฮ้ย แดนเซอร์ไม่มีผัวส่งเสียงเลยจ้า มีผัวแล้วก็รัก เฮ้ยเฮ้ยเอาฮะ หลากหลายหลากสไตล์ครับคืนนี้ครับผม กับพระวาสนาโคราชวันนี้เต็มใจนำเสนอครับเดี๋ยวจัดให้ว่าจะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่ของเรา ช่วงแรกเดี๋ยวสนุกสนานกันไปก่อนนะฮะเวลาประมาณสองทุ่มเราจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีการกันนะฮะ ยาวไปกับนักร้องหนุ่มหน้าตาดี เขามีนามว่า ไอ้ชายสี่แฉกนะป้า ฮัทฮัทฮัท
น้ำมันแปลกๆยกย้ายกันช่วงนี้กับพระวาสนาโคราชครับผม ท่านได้รับประทานอาหารเสร็จแล้วได้ที่แล้วเรียนเชิญสนุกสนานกันด้านหน้าเวทีช่วงนี้เด้อ หน้านกนกละสะโพกก็พาย จ้องมองบันไทยแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยารังกาว่าไอ้ยารังกาเด็กใครไม่รู้ว่าดูสวยเป็นบ้า เสีย ง ตักกะตึกตึกกะตักแล้วหัวใจเต้น เมื่อได้มาเห็นแล้วคนโสภา นุ่งยีนตัวใหญ่และใส่เสื้อตัวเอียดแกล้งเดินไปเฉียดให้เห็นเต็มตาใส่เกือกสนตึกและนึกว่าดาราไม่มีแฟนมาหรือว่าแม่ไม้ แล้วใส่สวยพันนี้ ชอบเขาแล้วพอที ทำเพื่อดีเล่านะ หน้านกนกละสะโพกก็พาย ช่องมองบ้านชายแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยารังกาว่าไอ้ยารังกาเด็กไรไม่รู้ว่าดูสวยเป็นบ้า เตรียมตัวมาแน่ ที่เกี่ยวแขนคู่กับน้องแล้วต้องดูโก้ เบาเห็นเดินโชว์คงจะอินชา ที่อกเหมือนแตงโมและตาโตคมคำผมยาวดกดำและงามทั่วกายาหากได้เป็นเมียไม่เสียที่เกิดมาอย่าควงนักหน้าแต่ว่าไม่เบีย ชอบจริงเสียแล้วน้อง ที่ได้แต่ยืนมอง แล้วก็ร้องไอ้ยา อย่าไปครับผมมา ยกย้ายกันในช่วงนี้กับพระวาสนาโคราชนะจ๊ะ เยอะ ท่านใดได้ที่แล้วเรียนเชิญด้านหน้าเลยเด้อ ร่วมสร้างสีสันร่วมสร้างบรรยากาศด้วยกันค่ำคืนนี้จ้า เอาหน้านกนกอลาสะโพกก็พายช่องมองบ้านชายแล้วเพอร้องไอ้ยาไอ้ยารังกาว่าไอ้ยารังกาเด็กใครไม่รู้ว่าดูสวยเป็นบ้า ยังไงช้าแน่ ที่เกี่ยวแขนคู่กับน้องแล้วต้องดูโก้ ผู้บ่าวเห็นเดินโชว์คงจะอินชา ที่อกเหมือนแตงโมและตาโตคมคำผมยาวดกดำและงามชั่วขายาหากได้เป็นเมียไม่เสียที่เกิดมาอยากควงหนักหน้าแต่ว่าไม่เบีย ชอบจริงเสียแล้วน้อง ที่ได้แต่ยืนมอง แล้วก็ร้องไอ้ยา ไอ้ยารังกาว่าไอ้ยารังกาเด็กใครไม่รู้ว่าดูสวยเป็นบ้า ขยับจังหวะกันไปเรื่อยๆครับผมช่วงนี้